โครงการใหญ่ แล้วก็โครงการนี้ ยากลำบากนะพอสมควรสำหรับคนที่ไป คนที่ไม่ได้ไปก็คง ช่วยสนับสนุนให้พวกเราเนี่ยให้กำลังใจเขาซึ่งผมเองก็เพิ่งรับโครงการนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับโครงการแต่ขออ่านรายละเอียด แล้วก็ส่วนการที่จะปรึกษาเนี่ย คุณอาจบอกว่า อยู่กรุงเทพต้องทำงานต้องขี่จักรยานต้องอะไรผมบอกถ้าเผื่อว่าจะปรึกษาเนี่ยขอเวลาวันหนึ่ง นั่งรถไฟ มาถึงปุ๊บ อาจจะพูดกันทั้งครึ่งวันเลย3 ชั่วโมงก็พูดเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะในการเดินทางนะดีก็ดีไปเลยไม่ดีก็เสียชีวิตไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ของจริงเลยเนี่ย
นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่นั่นแต่ว่าเห็นด้วยกับโครงการนะเพราะว่าโดยมากเวลาจะจัดโครงการอะไรเนี่ย คนที่มีความมุ่งมั่นอย่างนี้ดีแล้วก็พวกเราก็เห็นด้วยเพราะเราเป็นคนไทยเมื่อมีตัวแทนคนไทยไปในกลุ่มพวกเราเนี่ยเราก็ดีใจนะ อย่าไปนั่นกันช่วยกันเชียร์ส่วนเราได้แค่ไหนก็ไปเท่าที่เราทำได้นะ <laughs> เราคงไม่นั่นช่วยเชียร์เขานะแล้วก็เท่าที่ดูแล้วก็รู้สึกว่ามีโครงการที่ดีแล้วก็มีความตั้งใจเอาสำหรับวันนี้ที่มาเนี่ยผมก็ช่วยได้เท่าที่ทำนี่นะแล้วก็
ขอบคุณครับผม
ไม่นึกว่าจะมากัน มากมายหรือว่ามากันอย่างต่างคนต่างมาพบกันอะไรเงี้ยนะไอโครงการนี้ก็แปลก เป็นไงในออกเว็บหรืออะไรยังไง
ก็
เป็นสมาชิกไงกันเราเป็นคนจัดเองหรือว่า
เป็นผู้
ริเริ่ม นะอันนี้ก็ดีเป็นวิธีการอย่างหนึ่งของเราที่โรงเรียนจิตรศาสตร์เนี่ยจะมีสมาคมอะไร จักรยานเพื่อสุขภาพของอาจารย์ธงชัย มาเป็นครั้งที่3และจะเป็นครั้งที่4ต่อไปครั้งที่1มาก็ประมาณ 40-50 คน มาวันเสาร์เย็น ก็ค้างคืนคืนหนึ่ง มาที่เช้าทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ออกแล้วก็ไปไหว้พระไหว้อะไร ครั้งที่2ก็ห่างจากนั้นประมาณสักปี2 ปีก็มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รวมมาอีกครั้งหนึ่งมาตลอดก็เพิ่มมากขึ้นเกือบ100 คนละที่มา จักรยานเยอะแยะของเรามานี่กลุ่มเล็กเล็กกว่าเพื่อนแต่ว่าดี อยากจะเรียนว่าจักรยานเนี่ยมีประโยชน์มากถ้าคนไม่ขี่ไม่รู้ มัวแต่ไปยกน้ำหนักยกอะไรใช่ไหมไม่ก็นั่นแต่ว่าจักรยานจะได้อะไรมากมาย แล้วก็มีประโยชน์เยอะ ถ้าเผื่อชาติใดยังมีนักจักรยานอยู่อย่างเงี้ยที่ก็ใช้ได้ เมืองไทยเรานิยมแล้วก็ เหมาะสำหรับคนไทยเหมาะสำหรับถนนบ้านเราแล้วก็เหมาะสำหรับนิสัยคนไทยด้วย จักรยานไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องไปรอเติมน้ำมันไม่ต้องไปอะไรต่ออะไรเสียเราก็ซ่อมเองได้ ฉะนั้นที่ผมขี่ไปเนี่ยเราไม่ได้คำนึงเลยว่าร้านตรงไหนจะซ่อมจักรยานไหมอะไรต่ออะไรเพราะจักรยานที่ขี่ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างยางมันแบนปะยางให้ได้ โซ่ขาดต่อโซ่ให้ได้ นะลูกปืนมันแตกส่วนไหนก็เอาอะไหล่ไปเปลี่ยนก็เท่านั้นเองรถมันมีแค่นั้น ถ้าโซ่ไม่จำเป็นจริงมันไม่ขาดหรอกนอกจากเราไปชนตอไม้หรือมันเกี่ยวอะไรแล้วมันคว่ำลงมาขาดปกติแล้วผมขี่จากนี่ไปถึงอเมริกาเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นอะไรเลย เปลี่ยนยางอย่างเดียวแล้วก็สูบลมเติมลมยางแล้วก็ปะยางเท่านั้นเองเพราะอย่างอื่นเราไม่ได้หักโหมเราไม่ใช่แข่ง นะเราไปเรื่อยๆแล้วก็เชื่อได้ว่าไอ้ รอบวงล้อหนึ่งไปได้เมตรกว่า2 เมตรเนี่ยถ้ามันบ่อยๆเข้ามันไม่หยุดเลยเนี่ยมันก็ไปได้อย่างที่คุณว่าเนี่ยเก็บได้ตั้งเท่าไหร่เป็นแสนนั่นนะ ใช่ไหม
30,000 กว่า
30,000 กว่าเนี่ยมันก็จะเป็นแสนได้อันนี้เป็นสิ่งที่คนที่ไม่เคยทำนะกัน สำหรับการมาวันนี้ก็ไม่ใช่วันแรกนะไม่ใช่วันสุดท้าย นะโรงเรียนเราก็ยินดีต้อนรับไม่ใช่เฉพาะพวกท่านที่มาหรอก ฝรั่งที่เข้ามาขี่รอบโลกหรือมาเที่ยวเมืองไทยหรือมาเที่ยวเอเชียเนี่ยก็มาที่แถววัดมงคลไปตอนไหนเที่ยวเสร็จแล้วก็ตอนเย็นก็ จะมากางเต็นท์นอนที่ไหนก็ไม่มี มีแต่มันอันตรายนะจะไปบึงพระรามไปตรงไหนมันก็อันตราย ก็มีคนแนะนำมาเอาเข้ามาที่จิรศาสตร์นี่สิฉะนั้นสนามหญ้าก็มีนะห้องนอนก็มี ห้องเรียนนะเขาก็พักได้อะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นก็เป็นศูนย์แล้วเราก็ปารวนาตัวว่า ไหนๆเราก็เป็นนักจักรยานเก่าฉะนั้นน้องๆใหม่ที่เขาขี่จักรยานมามันก็เป็นหัวอกเดียวกันฉะนั้นไอ้การพักโรงแรมมันง่าย แต่มันไม่ได้อะไรหรอกมันง่ายเพราะฉะนั้นจึงบอกไงว่าถ้าเผื่อขี่รถไปที่ไกลๆโดยที่เราไม่ใช้โรงแรมเลย เป็นอีกรสชาติหนึ่ง อย่างคุณไปถึงกรุงโรมเนี่ย เมืองหลวงใหญ่ เอาละในกรณีอย่างเมืองหลวงใหญ่นิวเดลีกรุงโรมอิสตันบูลหรืออะไรเมืองใหญ่ๆเนี่ย มันไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจำเป็นต้องนอนโรงแรมเพราะในเมืองมันไม่มีไปกางเต็นท์นอนที่ไหนแต่ตอนนั้นก็มีคนไทยนี่มีทั่วโลก นะสถานทูตสถานกงสุลอะไรก็ตามใจก็ติดต่อได้ นะแต่ถ้าเราสามารถที่จะนอนได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งโรงแรมเนี่ยมันจะเป็นวิธีการขี่จักรยานที่แปลกแล้วที่มีรสชาติมากมีรสชาติมากเลย ผมไปทางนี้ไปเนี่ยพักโรงแรมไม่กี่แห่งนะ ในกรณีในเมืองใหญ่ๆแต่เดินนั้นแล้วก็เป็นบ้านคนไทยบ้างหรือคนไทยที่เขาอยู่ทางเหล่านั้นเราก็พักเข้าไปหรือไม่ก็เป็นชนชาติในบ้านเมืองเขาอะ หากำนันผู้ใหญ่บ้านหรือหัวหน้าหมู่บ้านเขาไปหาเขาเขาก็เอามาพักถ้าในกรมกองทหารก็ไปหาหัวหน้าเขาเขาก็ให้พัก ตรงเรือนพักอะไร เป็นศาลาอะไรก็ได้นั่นไปแต่ส่วนมากแล้ว 90% เนี่ยเราจะพักของเราเอง โดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเราก็หาที่นอนเรา แล้วรุ่งขึ้นเราก็ไปเพราะฉะนั้นค่ำไหนนอนนั่นเนี่ยคือชีวิตของจักรยานแต่อย่างพวกเราที่ขี่อยู่นี่เรามีบ้านอยู่เรามีอะไรอยู่เวลาเราน้อยเราหาขี่เช้าสัก2 ชั่วโมงบ่าย2 ชั่วโมงก็พอแค่นั้นพอแล้วแต่ถ้าจะไปจญภัยเดินทางแล้วเนี่ย ถ้าเราสามารถพักได้อย่างนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่องพักเนี่ย
อืม
ก็ขี่ไปเนี่ยพอ5 โมงเย็นนี่ต้องดูละที่พักอยู่ตรงไหนที่ปลอดภัยที่เราจะอยู่ได้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่นั่น
หลีกเลี่ยงบนถนนนะอาจารย์ต้องลงไป
ต้องลงไป
สัก100 เมตรแล้วก็หาเฟอร์หา
อะไรต้องแล้วแต่เรา ผมไปเขมรเนี่ยเสียมราชพระตะบองเนี่ยออกไปเนี่ย นอนเรียบร้อยแล้ว2 คนกับเพื่อน กลางท้องนานอนเรียบร้อย พอสัก4 ทุ่มมาแล้วไฟฉายส่องหากบหาปลา มาเจอก็ เสียงแวบแวบแวบอะไรที่นู่นที่นี่ เราก็โอเค มันก็ยังมันก็ไป แล้วก็คงไปบอกเพื่อนฝูงอะไรมา เราก็ปรึกษากันเฮ้ยไม่ได้แต่ละอยู่ตรงนี้มีคนรู้แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าดีร้ายยังไงเขมรเราก็ไม่รู้จัก
อืม
ต้องเปลี่ยนปรับชุดทันทีเปลี่ยนปุ๊บม้วนแพ็คของเดินทางต่อมืดๆขี่ไปตามถนนก่อนออกไปถนนแล้วออกมาห่างถนนแล้วก็กลับไปถนนก็ขี่ ไปสัก5 กิโล6 กิโลแล้วก็หาที่ปลอดภัยแล้วก็
อืม ยังมีเพื่อน
มันได้สำหรับเขมร
อืม
ได้สำหรับบางประเทศ
อืม
แต่อินเดียนี่งูเห่าเยอะ นี้จากจุดนี้ไปจุดนี้ก็งูจากตรงไหนไหนไปก็งูฉะนั้นพวกงูเนี่ยมันเยอะมันอันตรายสำหรับการจะไปนอนกันพวกนั้นฉะนั้นเต็นท์ของเราหรือที่พักของเราในรุ่นใหม่เนี่ยดี
อืม
พอรูดซิปปุ๊บมันเข้าไม่ได้เลย มันปลอดภัยแต่สมัยที่ผมไปมันไม่มีไอ้ซิปเซิร์ฟอะไรที่ว่า ผ้าปูปุ๊บก็เอา นั่นหนุนนอนกลาง
อืม
นั่นแหละ นี่คือวิธีการ
อาจารย์นี่สุดยอดเลย
เพราะฉะนั้นมันคนละนั่นกัน ชีวิตในการเดินทางเนี่ยมันดีถึงอยากจะคุยกับคุณอัดเนี่ยสัก ครึ่งวันหรือชั่วโมง2 ชั่วโมงอย่างรายละเอียดเลย เขามีประสบการณ์ เขามีแรงในใจมากแต่ในขณะที่การแรงในใจเยอะเนี่ย ต้องมีประสบการณ์ด้วยต้องรู้ว่าอะไรควรยังไงเพราะในปัจจุบันนี้ไม่ใช่อะไรตายง่ายๆนะ
ต้องรู้
ตายง่ายๆคนเราเนี่ยตายง่ายๆเผลอแป๊บเดียวไปปุ๊บไฟช็อตตายละแป๊บเดียวเราไม่รู้อะความไม่รู้ต้องเรียกว่าความตั้งใจสูงอะไรดีมาก แล้วบางประเทศนี่มันไม่ได้หรอก อย่างโคลัมเบีย ยาเสพติดทั้งประเทศผู้ก่อการร้ายทั้งประเทศ อย่าว่าแต่ คนเราซึ่งเป็นเดินทาง แม้แต่คนเขาเองเนี่ยเขายังไม่นั่นเลย
อืม
นะบางประเทศนี่นั่นเลยแล้วบางประเทศนี่พอ 5 โมงเย็นไปแล้วเนี่ย อย่าออกไปเดินคนเดียวเลย นิคารากัว แถวแถวอเมริกากลางพวกนั้น จะไม่มีใครเดินถนนนะมีแต่พวกเขาที่เห็น ถ้าเราโดดไปหน้าเอเชียเดินไปอย่างนี้ตลอดเนี่ยก็อันตรายฉะนั้นเป็นเวลาที่เราจะเดินทางตอนไหนยังไงก็ต้อง จัดหลีกมันไม่ได้มีถนนแล้วเหมือนเราขี่ไปธรรมดามันไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้ก็คืออันตราย แต่ถ้าเราไปเป็นหมู่ไม่เป็นไรแต่ว่าเนี่ยไปกัน10 คนเนี่ย ไอ้คนที่จะมาทำเรามันก็ต้องเป็น20ใช่ไหมพอเรา10มันจะมาทำเราได้มันต้อง20อันนี้เราไปคนเดียวมันไปหาพวกสักสองสามคนเราก็นั่นแหละ
อืมใช่
อะไรเหล่านี้เราต้องคิดตลอดแต่เราไม่ได้ตกใจนะ อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าตกใจ เราเอาตัวรอดได้ไม่ยากไม่ยาก
เคยมีใครเข้ามา บังคับหรือจี้หรือ ทำร้ายอะไร
สำหรับเราไม่มีเพราะว่า เขาน่าจะกลัวเรามากกว่า เฮ้ยมันมาน่ากลัวอะไรทำนองนี้ คล้ายๆว่าเราแต่งตัวก็ดีขี่จักรยานท่าทางก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย คนดีๆเขาก็กลัวเรานะไม่ใช่เรากลัวเขา แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเขาก็นั่นแล้วไป แต่ทางที่ดีต้องรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง อะไรที่ควรจะยังไง อะไรที่ควรจะเห็นท่าไม่ดีแล้วเราก็นั่นไปซะ หรือการที่จะบอกเส้นทางเนี่ยบางทีเราก็แทนที่จะไปทางนี้เราก็ไม่ได้บอกนะบอกมาตรงนี้แล้วเราก็ไปของเราทางไหน อันนี้ก็เป็นความนั่นของเราพรุ่งนี้จะไปไหนออกกี่โมงอะไรเงี้ยไม่จำเป็นเราก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกเพราะอะไรมันไว้ใจกันไม่ได้ มันไม่มีที่ไหนดีเหมือนเมืองไทยหรอกเพราะเมืองไทยนี่ยังไงยังไงเราจะอดอยากยังไงคนก็สงสาร คนก็เห็นใจ ไม่รู้จักกัน
อาจารย์ว่าควรแต่งตัวแบบไหนไปเนี่ยเวลาเดินทางรอบโลกเนี่ย
เราโลกไม่ต้องอย่างเงี้ยไม่ต้องแดงเหลืองขาวเขียวอะไรอย่างเงี้ย แต่งชุดที่เรียกว่า ใช้ประโยชน์มากที่สุดป้องกันหนาวได้คือไม่ได้เป็นต้องเป็นชุดแบบขี่จักรยานอย่างนี้หรอก ผมขี่แบบชาวบ้านเลย ผมก็ใส่เสื้อยีนกางเกงยีนธรรมดา หมวกแก๊ปธรรมดา ไม่ได้มีหมวกอย่างพวกนี้ไม่มี
แบบเดียวเฮียชัดเลย
<laughs> ใช่
ไม่ได้มาเฮียชัดแต่กางเกงยีนเสื้อนั่นเลย นั่นผมว่าดีนะ
คือใช้ประโยชน์ป้องกันแดดป้องกันความหนาวป้องกันอะไรต่ออะไร
อืม
แล้วก็เข้ากลมกลืนกับธรรมชาติ
แล้วถุงมือต้องใช้ไหม
อ๋อต้องใช้ตรงนี้ต้องใช้ก็แล้วแต่คนถนัด
แล้วหมวกต้องใช้ไหมเนี่ย
หมวกต้องใช้ หมวกนี่ต้องมี เพราะส่วนนี้เป็นส่วนบางที่สุดของสมอง
อืมแต่ว่าแต่งตัวให้เรียบร้อยธรรมดา
นะธรรมดาทั่วไป เพราะเราไม่ได้ขี่เร็วนี่เราไม่ต้องการอดเลือดแบบนั้นอะไรนั่นอย่างเราขี่ทุกวันอย่างนี้โอเค แต่เราต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุจากรถยนต์มากหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้การคมนาคมมันเยอะ อะไรต่ออะไร
แผนที่ใช้แผนที่อะไรจ้ะ
โอ้ยแผนที่ไม่มีปัญหาถ้า ผมไปผมไม่มีแผนที่ผมใช้แผนที่โลกแผ่นเดียว
อืม
จากกรุงเทพไปไหนทางไหนไปเข้าพม่าไปทางไหนอินเดียเริ่มต้นจากกัลกัตตาขี่ไปไหนนิวเดลีออกไป
อืม อืม อืม
ปากีสถานไปอิหร่าน
แล้ว
รู้เส้นทางใหญ่แต่พอไปถึงก็ไปใกล้ๆก็ไปถามว่าเส้นทางไหนมันมีถนนใหญ่
อืม มันมีแล้วมันก็มีป้ายบอกนะบ้านเรา
นะไป
อ๋อไม่ได้ใช้เฉพาะ
ไม่มีสมัยโน้นไม่มีอ่ะสมัยเมื่อก่อน 2504ไม่มีอะไรเลย
ครับผมก็
นี่ยังไม่เกิดเลย
50 ปี
เกิดยัง
ไม่ฮะ
ยังนี่ยังสิ
เป็นวุ้นไม่อยู่เลย
2504นะผมเพิ่งจะ11 ขวบ
ของผม2516
ผม
ได้ข่าวนั้นก็10 กว่าขวบแล้ว
ครับผม11 ขวบผมก็ได้ข่าวแต่ว่าพอตอนหลังผม มาดูใน
ควรไปคนเดียวหรือควรไปสองคน
อันนี้เป็นคำถามที่ดี ถ้าเราแน่จริงไปคนเดียว แต่ถ้าเราคิดว่า ไม่มั่นใจนัก หรืออะไรนักอะถ้านี่ใครล่ะที่ถ้าเราจะไปสองคนก็อีกคนนั้นต้องเท่าเรา
กล้าไหม
ต้องคิดตรงนี้ถ้าเขาไม่เท่าเราเนี่ยเราเอาเขามาเป็นห่วง ที่เราจะต้องนั่นครับภาระ
เดี๋ยวมาทะเลาะกันอีก มานั่ง
คือเขาต้องเหมือนเราล่ะมีแม้คนนั้นนะถามตรงนี้ก่อน
ก็แบบสองคนที่คุณอะไรสองคน
หมูวัน
อันไหนแล้วก็
หมูวันเขาก็มาที่นี่มาคุยกับผมที่นี่
เป็นสามีภรรยาก็ง่ายหน่อย
ยังทะเลาะกันเลยอ่ะ
เฮ้ยกลางคืนเขาดีกัน
สามีภรรยานี่ค่อนข้างจะยากมากเขาไปได้นี่ถือว่าเก่ง เพราะมันจะมีข้อขัดแย้งข้ออะไรกันถ้าอยู่บ้านเราถ้าขัดแย้งไม่ได้เราก็ออกไปกินเลยหน่อยเดี๋ยวกลับมาได้แต่ในการเดินทางนี่มันต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน
ผมว่าเขาเก่งนะผมว่าเขา
ยามเหนื่อยยามอะไรเวลาเราเหนื่อยเนี่ยอารมณ์จิตใจมันเปลี่ยน
ถ้ามันเปลี่ยนไป
เคยได้ยินภูกระดึงไหม คนไม่ถูกกันเนี่ยขึ้นภูกระดึงกลับวาลงมาเอ้ยขอแต่งงานเลยนะหรือบางทีคู่กันรักซีปึ๊กปึ๊ก
ลงมาเลิกเลย
ลงมามึงไปทางกูไปทางครับ
เนี่ยมันมีหลายแง่ไง
ขึ้นเขามา
เนี่ยอย่างคนเดียวเนี่ยโอเคแต่ได้ถ้าใจเรานั่นพอนะ
จักรยานไปด้วยกันเลยไปถึงแค่ลาวก็ไล่กลับ
คือขอใจถึงแล้วมันจะได้ไหมเพราะว่าผมดูแล้วนะดูหลายคนที่เขาออกมาเป็นทริปกันเยอะๆบางทีก็
เลย
ติดใจกันอะไรกัน
เสร็จแล้ว
กัก
ไอ้เมียไม่ได้ผัวผัวชาวนา
ต้องนั่น
ฝรั่งเขาไปเขาก็ไปคนเดียวไปไหนเขาก็ขี่คนเดียวไปมีสวน
ผัวสามล้อถึงสามล้อ
เพราะว่าเขาคิดว่าเขานั่นไปได้ เพราะจุดมุ่งหมายอะไรมันไม่เหมือนกัน
ไม่มีปัญหา
ทีนี้เดี๋ยวนี้มันต้องมีกล้องมันต้องมีโน้ตบุ๊กมันต้องมี GPS มันต้องมีอะไรไหมครับ
นะก็แล้วแต่ไงครับที่ว่าจุดประสงค์แต่ละคนแต่ความจริงถ้าเราไปจริงๆแล้วพวกนี้ไม่จำเป็นต้องนั่น
หนักกว่า
ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องใช้
ใช้ปากอย่างเดียว
ใช่อย่างเดียว
ไม่แล้วผมเห็นฝรั่งเนี่ยเขาเข้าร้านเน็ตอ่ะแล้วก็เล่นเล่นเลยก็ไปไม่ต้องมานั่งพกไงแล้วเดี๋ยวนี้มันมีทั่วโลก
นะไปไม่ได้
อันนั้นแน่นอน
ก็แล้วแต่เขา
ไม่ให้
เขาต้องการสัมพันธ์อะไรกับใคร
เรียกฝรั่งบอกไม่ต้องให้ควรเอาไป
ก็คือ
คนไทยไม่เคยไป
อุปกรณ์อ่ะพวกเนี้ยไอ้ของพวกเนี้ยมันเป็นของที่มันเพ่งเล็งอยู่แล้วอ่ะใครก็เนี่ย
แต่กล้องผมก็ควรเอาไป
มีประโยชน์
เปล่าถ้าเผื่อว่าเราคิดว่ามันใช้ประโยชน์ได้เนี่ยเรานำไปแต่ว่าการนำไปมันก็ต้อง ปิดบังซ่อนเร้นให้ดีอย่าไป
มือถือมันจับยากแล้วเล็กๆแล้ว
ไม่ใช่มันอย่างนี้แล้วอีกอย่างนึงเวลาเราไปเราขี่ไกลๆพอไปเจอมันชาร์จไฟไม่ได้มันก็เหมือนไก่ถ่านเฉยๆไม่เสร็จ
220
ทำไมให้หนักกว่า อันที่จริงก็ผมว่านะ อย่างจานว่านะปากดีที่สุดเลยเอ๊ะตรงนี้มันจะไปออกนู่นได้ไหมเนี่ยมันไปไหน
แต่พอเราออกนอกประเทศไทยแล้วเขาฟังไทยไม่รู้เรื่องแล้ว
เอามือกับเท้าสิ
body language
ถ้าเกิดเรามีกล้องอย่างชนิดที่เราไม่ต้องใช้ฟิล์ม มันก็ไม่อย่างผมไปมันต้องใช้ฟิล์มนี่หมดหาเปลี่ยนพอไปถึงประเทศใหญ่ๆทีก็เอาไปล้างอัดที10 ม้วนเอามาแล้วก็ไปทีอะไรเงี้ยมันก็โบราณหน่อยนะแต่ถ้าอย่างรุ่นใหม่คุณก็ถ่าย ไปถึงต้องมีการไปติดไว้นั่นก็นั่นไปอันนี้แล้วจากจุดประสงค์เราต้องการอย่างไร สำหรับพวกเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมีการมีงานแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยดีที่สุดคือหมายความว่า ขี่ทุกวันไปทำงานอันที่หนึ่งอันที่สอง ไปรถยนต์อะไรก็ตามใจอาทิตย์มีเวลาขี่สักบ้างเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเป็นระยะ ความพอใจอยู่ที่เราอย่าไปคิดว่าเราจะต้องเหมือนคนอื่นเขาเราจะต้องอย่างนั้นแล้วจักรยานก็เหมือนกันก็ไม่จำเป็นมีโซ่มีล้อมีอะไรแล้ว คัน 4,500 คันหนึ่ง 5,000 แล้วก็ขี่ได้ไม่ต้องไปเอาคันละแสนสองแสน แต่ถ้ามีแสนสองแสนก็ขี่ไปเถอะไม่ว่า ถ้าเราพอใจอันนี้ไม่ได้
นั่นไม่ว่ากัน
การสว่าง
ผมว่ารถสองแถวในซอยบ้านนะ ผมบอกว่าต่อไปนี้มึงจะไม่ได้ตังค์กู
มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า เกียร์ที่เราใส่แล้วมันไม่มีเกียร์ป่ะมีทุกคน
มี
ที่ขี่แล้วเรียกว่าไม่ใช่เบาของคนผมเห็นแล้วก็น่าสงสารหมุนอยู่นั่นหมุน ไปเอาไปเหมือนจะขึ้นเนินอ่ะแต่ว่าขี่ธรรมดาหมุน ของผมกับขี่ช้าที่สุดหมายความว่า หมุนช้าเนี่ยแล้วมันก็ไปเรื่อยๆฉะนั้นต่อบันไดให้มันยาวมาอีกข้างละนิ้ว แต่ข้างละนิ้วต่อบันไดมาให้ยาวถ้าเราไปซอยขึ้นเขาไม่ค่อยดีเพราะมันวงมันกว้างแล้วมันซอยลำบากจากนั้นทองเข้า8 นิ้วอยู่แล้วก็ใช้อย่างเขาหมุนนี่นะ ที่เขาทำมาดีแล้วแต่ว่าการใช้เกียร์นะถ้าเราอยากวิ่งระยะทางตรงจากนี้ไปวังน้อยเนี่ย20 กว่ากิโลเนี่ยเอากี่สักชั่วโมงสมมติว่างั้นแล้วก็ไปธรรมดานอกจากมันทวนลมหรือว่ามันอะไรเป็นพิเศษเราก็ใช้เกียร์เหมาะสม แต่บางคนเห็นพวกเขาขี่กันเด็กๆหนุ่มๆทำไมถนนเรียบปั่นอยู่นั่นรถไม่ค่อยวิ่งอ่ะ
ไอ้ได้รอบขา
มันเหนื่อยเลยใช่เหตุ
แม่เขาคงจะรอบขา
ไม่รู้นะแล้วแต่เขา
คือเขาเรามี basic
ทำให้หัวใจแข็งแรง
ที่ผมไปดูในเว็บนะเขาต้องให้ปั่นให้ได้80 รอบต่อนาที100 รอบต่อนาที
อะไรออกกำลังกาย
ครับเขาให้อย่างนั้น
แต่เพื่อจะปั่นเป็นระยะ
ก็คงจะเอาอย่างนั้นผมตอนแรกๆผมก็ทำนะแต่เดี๋ยวนี้พอมันชินแล้วมันก็ไปของมันเองก็เลยไม่ต้องอะไร
แต่ถ้าเดินทางไกลก็จะไม่เอาอย่างนั้น พยายามปั่นให้น้อยรอบที่สุดแล้วก็ให้มันวิ่ง
ให้มันเอาไป
นอกจากมันจะขึ้นเขาอะ
ขึ้นเขาใช้
จารย์แล้วโดยปกติถ้าอย่างนี้ระยะไกลๆเราปั่นทุกวันนะหรือว่าจะหยุดบ้างแล้วก็ด้วยแล้ว
ปั่นมาอยู่ที่เราอ่ะถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะอยู่เที่ยวเมืองนี้ก็อยู่เที่ยวแล้วแต่มันไม่มีอะไรก็ไป อยู่ที่เราอย่าไปวางกฎเกณฑ์อะไรเลยว่า
คลายเครียด
ต้องนั้นต้องอย่างนั้นวันต้องวันนี้ต้องให้ได้100 กิโลอะไร
แต่ว่านี้เลยขนาดขี่40 กว่าวันนี่ยังต้องมีหยุด
แล้วถ้าเกิดตังค์มันหายรั่วหมด
ผมก็จะว่าอย่างนั้นนะ
เพราะเราทำ
มันอยู่ที่การจัดการของเราอ่ะ
ใช่
ต้องมี คืออย่างน้อยต้องมี travel check ติดไปนะสมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่รู้มีอะไร travel check ติดไปเล่มหนึ่ง อาจจะเป็นแบงค์5แบงค์10แบงค์100อะไรก็ตามใจดอลลาร์ ติดไปเล่มหนึ่งแล้วก็เงิน เข้าพม่าแลกไปกี่จัส เข้ารูปีของอินเดีย ปากีสถานออกไปเงินอิหร่านเงินพวกเราเนี่ยถ้าเราจะไปเนี่ยแถว สุริวงศ์นะซื้อได้ ไม่ต้องซื้อมากกว่าประเทศละ1,000 2,000 3,000 บาทติดตัวไปเป็นสองซองสองซองซอง ตอนเฉพาะเข้าประเทศเขาตอนเขตแดนที่มันยังไม่ถึงธนาคารนะเราก็ใช้เงินพวกนี้ไปก่อน แต่ว่าที่พักเราไม่พูดถึงเราไม่นั่น แล้วก็พอไปถึงธนาคารอะไรแล้วเราก็เอาเงินดอลลาร์ที่เรามีอะไรที่เรานั่นไปนั่นได้ทำเพื่อเช็คอาจจะเราต้องการใช้เราก็ไปขึ้นเงินเขาไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยมาก จากนี้พอไปถึงอังกฤษผมใช้เงินไปแค่20,000 บาท
เมื่อก่อนนู้นนะ
ไม่แต่
ตอนนี้คงไม่ได้
สมัยก่อนนี่ไม่ได้
20,000เมื่อก่อนตอนนี้ก็200,000
200,000แย่
ตอนนั้น
ทำไมราคาอะไร
ตอนนี้เงินมัน
ค่าคุณคิดค่ากินนะนั่นนี่
ของมันแพงขึ้นเลย
คุณลองคิดค่ากินดูแล้วกัน
ไม่มันจะสวนเฉลี่ยมันค่ากินก็เหมือนกัน
เพราะเรา
ค่ากิน
มันเหมือนกัน
เราไม่มีเสียค่าอะไรนอกจากค่ากินนั่นแหละ
เดี๋ยวไอ้ค่าเงินโอเค
เพราะค่ารถค่าอะไรรถไฟเราไม่มีนี่เราไปเราไปเรื่อยมันอยู่เส้นทางที่เราจะไป
อาจารย์ต้องเอาไอ้นั่นไปไหมอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำอาหารหม้อหุงข้าว
ไม่
ไม่ต้องนี่อาจจะเป็นเชฟเอง
ไม่ก็หมายถึงหม้อต้องเอาเป็นเชฟแต่ถ้าไม่มีอะไรมันก็ทำ
แล้วปกติจานทำไงไอ้พวกเวลาอาหารการกิน
อาหารการกินก็นำติดไป เย็นนี้ก่อนจะพักหรือวันนี้ไปทั้งวันเนี่ยเราก็มองดูด้วยว่า ภูมิประเทศที่เราจะไปเนี่ยมันมีอะไรไหมถ้ามีหมู่บ้านตลอดเราก็ไม่ไปเตรียมมันหนัก
คือเอาวันซื้อวันต่อวัน
กล้วยน้ำว้าสักหวีติดไว้ท้ายรถแล้วที่เหลือก็เป็นอะไรอะไรกิน
ขนมปังเราก็ต้องมีกัน
กินเช้าเผื่อกลางวันกินกลางวันก็เผื่อเย็น
ไปนี่แบบ
เช้าไว้หน่อย
คือไม่ต้องไป
แต่ถ้าอยู่ในออกทะเลทรายหรือออกที่ไปกันดารก็
ไม่ได้ บางที่
แต่รู้สึกหมูกับวันไม่มีจะมีเตาอะไร
น้ำไม่มีเลย
นะก็เนี่ย
เคยอ่านหนังสือไหม
ผม
ก็แล้วแต่เราเตรียมตัวนะบางคนก็ต้องมีอย่างกันถ้าเผื่อเราออกไปทะเลทรายมันตั้ง3-4 วันไม่มีอะไรเลยเราก็ต้องเตรียม
แต่ว่าน้อย ก็กล่าว
พอที่จะนั่นไปได้
แต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้น
นี่ก็ได้ความรู้
มันมีบางช่วงนั้นเอง
ช่วงที่มันไม่มี
แต่อย่างพวกเราขี่ธรรมดาทั่วไปก็ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่อย่างเมืองไทย
เมืองไทยไม่มีปัญหาเมืองไทยไม่ต้องมีทุก
ไอ้นี่ตอนนี้ก็อยากจะถาม
แต่นี่ขี่ไปถึง
ผมคงไม่ไปหรอกรอบโลกผมอาจจะไปเมกากับเหมือนกับเนี่ย เพราะมันมีเป้าหมาย